นั่น
ไหน
นั่น
โอ้
แกนั่นนะของแท้ แกบอกว่าแกไม่ของแก้ ฉันก็เลยต้องลองไปบอกแม่ ขอตักสักสองร้อยให้มาแก้ เอ้าฉันยืนงงแกทำทรงไม่โคตรแน่ว่ะ แกเดินมามาทำไมไม่เคยรู้อ่ะ บอกฉันในฉันนั่นได้ดู ฉันอัดเพลงอยู่กับพี่โตซามู ฉันเมาอยู่ในสต
แกก็รู้ว่าผมน่ะของแท้อะเรื่องมุงเรื่องเวลาผมไม่กลัวแน่ๆละสาวมาเป็นสิบแล้วฉันเอาหมดแน่ถ้าฉันไม่ได้เอาฉันคงเสียดายแย่อะของแท้ของแท้เด็กโคราชของแท้เด็กโคราชของแท้
ู ของแท้แท้วะ ของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้วะของแท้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 แล้วของแท้แท้วะเอ้าแค่นี้นะของแท้แท้วะ
มาแต่ไส
โอ้ยมาจากเจ็กถอนตะแก่แล้วเนาะ
มื้อใดก็ไปถอนไปแก้บ่เมื่อยบ่อืดนำบ่บ่อืดบ่เอื่อย้บ่อิดแม่นบ่
โอ ยมัน แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าเนาะ
มันบ่ทันได้ฮอดปีใหม่อยู่มื้อใดก็ไปกินไปกินข้อยย้านเจ้าตายก่อนสิฮอดปีใหม่
เอา อันนี้ว่าข่อยส่งท้ายปีเก่า
มันได้ส่งท้ายก็สิ
ที่ต้อง บ่ทันฮอดปีใหม่ได้นี่
มันสิได้ส่งสการเจ้านั่นล่ะก่อนก็สิกินคักบัดนี้
ว้าวบ้า จักหน่อยจักหน่อย
อิหยังจักหน่อย
จักหน่อยจักหน่อยหมู่ถ่าอยู
มัน่บ่มี
โอ
บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ด้งานสิเอาอยู่ไสมาให้ซุมื้อซุมื้อซุมื้อ
ย
ข้อยบอกว่าให้เจ้าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเป็นเจ้าจะบ่เฮ็ด
ก็สิเฮ็ดอยู่ให้มันเลยปีใหม่ไปก่อน
มันบ่มีให้แล้ว
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ
ก็มันบ่มี จะเอาอยู่ไสให้มันบ่มี มาสิพาไปหาสิพาไปเอา พาไปเอา นี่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 
แต่
นี่ก้มเบิ่งนั่นนั่นนั่น
แต่ แต่ โอ้ย โอ้ยมันละ
เกิดเป็นมือขอตายแต่เงิน
มันละหมาดอกนี่ โอ้ยดอเจ้าก็ได้ดอ เมียบ่แม่นพี่น้องเด้ หลังแหวนจักบาทซะบ่เนาะมันก็โหดแท้เด้นี่แหม่เฮ้ย